สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้น้องเขา ชวนไป โคกหนองนา ไปปิ้งย่างกบ ไปปิ้งปลากินกันนะครับ ไม่ได้ไปนานแล้วโคกหนองนา เราไปกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค เดินทาง ท่านผู้ชมตอนนี้เรามาถึง โคกหนองนาของน้องสาวแล้วนะครับ แล้วก็ มาดูนาของเราด้วยว่า ไม่ได้มาที่นี่ เป็นเดือนแล้ว <laughs> เป็นเดือนเลยนะ เออ ไม่ได้มาที่นี่เป็นเดือนเลย โอ้ไม่รู้ว่า มีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่นี่ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มา นานมาก ไปดูว่าน้องเขาปลูกอะไรเพิ่มเติมไหม ดูครับ แฉะฝนตกเย็นๆ โอ้ย ที่นา มีน้ำหรือเปล่าเนี่ย น้ำไม่มีน้ำ <laughs> ไม่ได้มาดูเลย มีไก่ขันด้วย บรรยากาศยามเย็นครับพี่น้องโอ้ น้องเขาเอา ต้นมะม่วงมาปลูกที่นี่ด้วย โอ้น้องเขาเอาต้นมะม่วงมาปลูกอีกหน่อยก็อาจจะคงได้กิน มีต้นอ้อยด้วยต้นกล้วยด้วย โคกหนองนา น้ำเพียบปลาเพียบกบเพียบเขียดเพียบโอ้โนโนดูกล้วย ว้าว มันเป็นจังซี่ กินฝานะหัวเมื่อวันชอบเลยมาก
ผมไปเปิดอาหารเนี่ยต่อมันก็เลย มันก็เลย ทำกินเนี่ย มันทำแบบ
มันไม่มีน้ำเลยนะเนี่ย
ครับเขาบอกที่เปิดน้ำ
น้ำมันแห้งหมดแล้ว
ยากก็ขึ้นละที่นี่
โอ้ผักบุ้งนี่กินกับ ส้มตำ นี่มะละกอหูเพียบเลยดกด้วย ไม่ได้มาแป๊บเดียว โอ้ดู อันนี้ดูที่นาของเรานะครับ <laughs> เนี่ยโอ้ ที่นาที่บ้านดูฮะนี่ อ๋อ สมบูรณ์ ได้ไม่ได้ยัง นี่แหละครับเจ้าของสวนมาถึงแล้ว ปลูกอะไรนะ กระท้อนเหรอ
อันนี้มะไฟเหรียญทอง
อ๋อมาไฟครับมาไฟท่านผู้ชม
อันนั้นพริกไทย
ในพริกไทย โอ้ตัวเล็กพริกไทย ตะไคร้ปลูกเพียบ
อันนี้น้อยนาเอาลงทีหลัง อันนี้ลงก่อน
ไหนมะนาว
น้อยนา
อ๋อน้อยนา
อันนี้ผักหวาน
อืมผักหวานลงแล้ว ผักหวานลงแล้ว อืม
อันนี้ อันนี้ผักหวานกิ่งตอน
โอ้กล้วยมันออกไวมากเลยนะ กล้วยนี่ปลูกแป๊บเดียวนะ
อันนี้ผักหวาน
อ๋อผักหวาน ผักหวานนั่น
ซื้อกิ่งตอนมา
ตอนมา
ตรงนั้นก็ใช่
ตอนตอนมาจากไหน
ซื้อคือซื้อกิ่งตอน
อืมเพียบเลย ก็ค่อย
ซื้อมาเจ็ดต้น
ปลูกไป
กิ่งตอน
เจ็ดต้นเลยเหรอ ดูบรรยากาศยามเย็นครับท่านผู้ชมดูสวยงาม
อันนี้
ตามท้องเรื่อง
อันนี้มะกอกฝรั่ง
อ่ามีมะกอกฝรั่งด้วยนี่
สองต้น
นี่หน่อยเราได้กินหมดเลยนี่
มะกอกฝรั่ง
อ๋อมะกอกฝรั่งสองต้น
อันนี้ปลูกใหม่
อะไรอ่ะ
อันนั้นชมพู่มะเหมี่ยว
ชมพู่บ้านลุงอะไรนะที่ที่ที่เราไปกินอ่ะน่าอร่อยนะ
ต้นเล็กๆอ่ะ ชมพู่มะเหมี่ยวกับชมพู่ฝรั่งกิมจู
อืมฝรั่ง
เนี่ยฝรั่ง
อืมปลูกหลายต้นเลย โยมีปลีด้วยนะ นี่ปลี ยามเย็นๆ
อันนี้ลงเมื่อคืนนี้มืดไม่เห็น
อืม อันนี้ปลูกข้าวด้วยป่ะ ไม่ยากขึ้นหมดเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ถอนเลย
โอ้ทำไมมันยากขึ้นเยอะแยะขนาดนี้ ชมดู
หญ้าเริ่มขึ้นน้ำขาด
อืมบรรยากาศโอ้น้ำนี่เยอะมากเลยเนี่ย
น้ำเยอะเลย
กบเขียดคงเยอะนะเนี่ย
มีหอยขมด้วย
อืมหอยขม เดี๋ยวสักวันจะเอาเต็นท์มานอนกลางแถวนี้ก่อนทดทดสอบทดลอง คงจะสวยน่าดู
วิวภูเขา
วิวภูเขาสวยตื่นเช้าเช้า ได้รับหมอก โอเคครับไปดูว่าน้องเขาทำอะไรกินบ้าง
วันนี้ทำต้มส้มไก่
ต้มส้มไก่ กับอะไรอีก
แล้วก็ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ไม่มีปลากบไม่มีเหรอ
กบมีเตรียมไว้แล้ว
โอ้ โอ้เดี๋ยวไปดูกบปิ้งกบปิ้งปลา
เดี๋ยวรอปิ้ง แล้วก็ปลา
อืม
มีปลา ตกเบ็ดได้เมื่อกี้ปลาใหญ่
ว้าวโอ้ปลาใหญ่เลย อากาศยามยามเย็นๆครับ นี่มีตกเบ็ดด้วยตกปลา
ข้างล่าง
มี ที่เพิ่มเติมมาก็มีอะไรนะเนี่ยมะม่วง
มะม่วง ผักหวานปลา
ผักหวานปลา อะไรอีก
ขามเทศ
มะขามเทศ
นมไทย
อือหือ นี่เริ่มออกเนี่ยนี่ตะไคร้นี่ขายทุกวันเลยนะครับ
ตะไคร้ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันเลยวันละสิบโลสิบห้าโลยี่สิบโล นี่กำลังตกปลา เดี๋ยวเอาปลาในบ่อนี่นะครับ มาปิ้งย่างกินกัน ไม่ได้มาที่นี่เป็นเดือนนะเดือนกว่าแล้ว ต้นไม้ดมสมบูรณ์มากโอ้โหต้นกล้วยขึ้นเยอะนะ ในต้นกล้วยขึ้นเยอะขนาดเนี้ย นี่ท่านผู้ชมเรามาถึงแล้วอันนี้ถั่วฝักยาวครับโอ้โห
ยังไม่หมด <laughs> ตั้งแต่นู่นนานแล้ว
ถั่วฝักยาวนี่ไม่ได้มาเป็นเดือนกว่านี่โหเพียบเลย
ยังอยู่ ตำลึง
นี่นี่แกงอะไรฮะเนี่ย แกงไก่เหรอ
แกงไก่
แกงไก่ครับ
ต้มส้มไก่
แกงไก่อันนี้เขากำลังย่างย่างอะไรเนี่ยย่างไก่โอ้โหเพียบเลย
ย่างไก่ แล้วก็ปลาอยู่ขังอยู่
ปลาก็ขังอยู่ยังไม่ได้ชำระนะครับ <laughs> โอ้
นี่ตะกี้ไม่เอา
ดูแล้วจะได้กินแล้ว
กบอยู่นี่
ดูกบไปได้ดูกบดูกบไปได้
รอ
เปิดให้ดูเลยนะ นี่บนบนบอกน้องบอกว่าจะกินกบ โอ้ตัวใหญ่ด้วย อืม โอเค เรากินกบกันแล้วกัน
แบบเช้านี่
เริ่มบกห้องอ่ะคอมเมนต์
สับใส่ไม้ก็ได้นี่
มีปลาด้วยครับ โอ้นี่เหรอ ตายยังเนี่ย
ยังครับ ยังไม่ตาย
มีทั้งกบมีทั้งปลา
จับไหม จะจับจะดูไหมจะจับให้
อ่าดู
เนี่ยเก็บเพิ่ม
จับไปหน่อย อันนี้ฮะเขยใหญ่เรานี่หากินเก่งมาก หากินแบบธรรมชาติ โอ้นี่ เท่ามือเลย อือหือ ได้กินสมใจสงสัยมีไข่ด้วยนะเนี่ย
ครับผม เดี๋ยว
ไข่ธรรมชาติชิวๆครับคงดึกแน่นอนนะเนี่ย
สองพันต่อตัว
นี้ก็
เนื้อ
ซื้อเนื้อมาอีกนั่นอะไรนะดีเหรอเพี้ยเหรอ
ครับผม
เพี้ย
มีย่างเนื้อด้วยนะนี่จะทำอะไรนะ
ปิ้งย่าง
ปิ้งปิ้งย่างโอ้ การกินไม่ได้มานานรู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์เลยกันนะ
ว่าพอเลี้ยวไม่เลี้ยว
ถึงต้องต้องมาบ่อยๆแล้วเนี่ย
คนนี้เนี่ยเนี่ยสืบทอดอ่ะ
นี่โคกนองนาโคกนองนา
อ้วน
อยู่ห้างเถียง
คืออ้วน
อืมน่ะสืบทอด
อือบรรยากาศได้ ซิวซิว
แล้วส่งถูก
ว้าว ว้าว
เนื้อปลา
คนหนึ่งแป๊กหนึ่งแป๊กโอ้ นี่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 ฮะท่านผู้ชมนี่มานี่ มาแล้วเนี่ยตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเขาจะทำ นั่นให้เราย่างกินนะครับ โอ้สุดยอด
ไอ้ทองเหรอ ซบมันแห้ง กินปิ้งอย่ากินข้าว
ปิ้งแหมนะ
อ่าตอนนี้ก็ชิวๆ
โอ้ยเอ็นดูเว้ยวันนี้กินเหล้ากับพ่อเมื่อปีนี่
ค่ำๆแล้ว
ชาเจอหน้ากันมันเมินปะเนี่ยกันเนี่ย
ได้แล้ว
กี่ปีกับบริหารกันสามปี
เอ้าเมื่อแล้ว
กี่โมงกี่ปีนี่
ขอปิดคลิปกันแค่นี้ก่อนนะครับกำลังจะ กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเมาซะก่อน <laughs> เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
ซับสไครบ์ ลุงชายพากินพาแอลด้วยนะครับสวัสดีครับ
เอ๊ะคุณ